สวัสดีนะฮะ FC ทุกท่าน ก็มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิชาแนล FC มองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะ FC ภูเขานี่อย่าหวังว่าจะได้เห็นนะ FC ภูอยู่ตรงนี้ หายนะ FC ภูตากมองหาย ส่วนโน่นภูหลวงไม่เห็น ต้นไม้อยู่ใกล้ๆนี่ก็ยังไม่เห็นเลยนะ FC หมอกลงหนามากเลย อันนี้น่าจะเป็นหมอกละออง เป็นหมอกละอองฝนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม ดู โอ้ ถ้าขับรถนี่น่าจะอันตรายเนาะ มันมองอะไรไม่เห็นนะ ต้นไม้อยู่ใกล้ๆนี่แทบมองไม่เห็นเลยนะ FC หมอกลงหนามากเลย อื้อหือ มองอะไรไม่ค่อยเห็น วันนี้นะ FC ท่านก็เหลืองานสุดท้ายนี่นะฮะ ก็คือก่อบล็อกนะ FC ก่ออิฐคอกหมูช่างพงเนาะ ก่ออิฐประมาณเพียงเอวนี่แหละนะ FC ทุกท่านนะ คอกหมูของช่างพง แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจ ทำคอกหมูเสร็จแล้วก็น่าจะเตรียมไปส่งมอบบ้านเนาะ เตรียมไปส่งมอบบ้านนะ FC เดี๋ยววันนี้จะทำป้ายนะ FC ทุกท่านนะ จะเขียนป้ายติดไว้ที่บ้านลุงถนอมนะฮะ ก็จะไปเขียนอะไรเยอะนะ FC เขียนใส่แผ่นไม้ฝาเอา เขียนใส่แผ่นไม้ฝาก็จบแล้วนะฮะ โอ้ย วันนี้หมอกลงหนามากเลย FC ดู มองไปทางไหนก็มีแต่หมอก อากาศก็ไม่ได้หนาวมากนะวันนี้ แต่ว่าหมอกเยอะ มันเป็นหมอกฝนหรือว่าหมอกหน้าหนาวไม่แน่ใจนะ FC เป็นละอองฝนหรือเปล่านะ โอเคนะ FC ทุกท่านก็ฝากไว้เท่านี้นะ ภูเขาก็หายนะ FC